ตัวหัวข้อถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการพิมพ์แบบ Section นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเอกสารแนวตั้งแนวนอนแบบนี้ทุกท่านสามารถทำให้มันอยู่ในไฟล์เดียวกันได้ไหมเพราะฉะนั้นท่านที่ได้นะครับ ก็ถือเป็นการทบทวนแล้วกันเนาะ นะครับ แต่ผมจะทิ้งคำถามเอาไว้ ผมทิ้งคำถามเอาไว้ นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ถ้าเราเผยแพร่ผ่านตัว PDF ไฟล์ เอกสารนะครับ แนวนอน ตัวเลขมันจะควรจะอยู่ข้างบนถูกต้องไหมครับ ตัวเลขมันควรจะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลนะครับ เป็น PDF เพื่อให้การอ่านง่าย แต่ถ้าเอกสารชิ้นนี้ต้องการทำเป็นรูปเล่มปริ้น เอกสารแนวนอน ตัวเลขควรจะอยู่ตำแหน่งไหน เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการทำตัว Section เนาะทำอย่างไรนะครับ การทำงานของ Section นะครับ การใช้ Section นะครับ จะใช้ต่อเมื่อ 1 คือควบคุมหน้า ควบคุมการแสดงหน้าของแต่ละเพจ เช่นตัวอย่างนี้ แนวตั้งนะครับ หน้า 1 หน้า 2 เป็น Section 1 นะครับ หน้า 3 หน้า 4 เป็น Section 2 เพราะว่าการแสดงผลเป็นแบบแนวนอน นะครับ ส่วนหน้า 5 นะครับ ก็เป็น Section 3 เพราะกลับมาเป็นแนวตั้ง ฉะนั้นท่านหน้า 6 ทุกท่านบอกว่าให้กลับมาเป็นแนวนอน ท่านจะต้องเพิ่มอีก Section หนึ่งเป็น Section ที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้น 1 คือควบคุมการแสดงผลของแต่ละหน้านะครับ แต่การใช้ Section ไม่ได้จำเป็นนะครับ จะต้องใช้บนเอกสารแนวตั้งแนวนอนเสมอไป นะครับ อะไรก็ตามที่ทุกท่านบอกว่าต้องควบคุม Header Footer ให้แสดงแตกต่างกัน จะต้องใช้ Section เข้ามาช่วย นะครับ 3 คือการควบคุมเลขหน้าให้แสดงตามที่ต้องการ ผมยกตัวอย่างหน้า 1 หน้า 2 อันนี้ไม่แสดงเลขหน้า หน้า 3 หน้า 4 แสดงเลขหน้า อย่างเงี้ยต้องใช้ Section เข้ามาควบคุม นะครับ อันนี้เป็นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ทิ้งตัวความหมายของมันเอาไว้ก่อนนะครับ วิธีการของมันทำอย่างไรดูจากหน้าจอก่อนละกันนะครับคำสั่ง Section ให้ทุกท่านจำเอาไว้ว่าให้ไปที่เมนู Layout แล้วเลือกไปที่ Next Page ตรงนี้ จะเป็นการเพิ่ม Section ใหม่เสมอ นะครับ จะเป็นการเพิ่ม Section ใหม่เสมอ เพราะฉะนั้นผมกลับมาที่เอกสาร Word นะครับ ผมลบข้อความทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำคำสั่งเนาะ ถ้าทุกท่านจำเป็นต้องใช้ข้อความตัวอย่างนะครับ ผมให้ทุกท่านใช้คำสั่ง rand นะครับ วงเล็บเปิดปิด พอเรา enter ปุ๊บ เราจะได้ข้อความตัวอย่างที่ทาง Microsoft เตรียมไว้ให้ นะครับ แบบนี้เลยเป็นพารากราฟ ทั้งหมด 5 พารากราฟ ถ้าท่านต้องการ 1 พารากราฟทำยังไงนะครับ ให้พิมพ์เท่ากับ rand วงเล็บ 1 อะไรก็ตัวเลขที่อยู่ภายใต้พารากราฟ จะเป็นโทษทีตัวเลขที่อยู่ภายใต้คำสั่ง rand จะเป็นจำนวนพารากราฟที่ท่านต้องการ นะครับ เงื่อนไขคือเครื่องหมายเท่ากับชิดซ้ายสุดนะครับ เครื่องหมายเท่ากับชิดซ้ายสุดนะครับ ตัวอย่างอันนี้ก็คือเราจะได้2พารากราฟ เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมรบกวนทุกท่านนะครับ เปิด Microsoft Word และให้สังเกตที่มุมล่างซ้ายของหน้าจอของท่านเองครับ มีคำว่า Section แล้วหรือยัง นะครับ มีคำว่า Section แล้วหรือยัง โดยปกติแล้วจะเป็น Section 1 เสมอ โอเคครับ ถ้าไม่มี ถ้าใครมีแล้วไม่ต้องทำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มี นะครับ ให้หาพื้นที่ว่างๆของ Status Bar ตรงนี้ ที่ผมวงกลมไว้เนาะ ที่เป็นสีเทาๆนะครับ ให้คลิกขวาครับ แล้วมีคำสั่ง Section ที่อยู่ด้านบนสุด นะครับ คลิกขวานะครับ Section มันจะยังไม่มีเครื่องหมายถูกอยู่นะครับ ให้ทุกท่านติ๊กลงไป1ครั้ง คลิกซ้าย1ครั้งนะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องหมายถูก แล้วก็มุมล่างซ้ายจะปรากฏ Section ขึ้นมาให้ นะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับ ได้ไหมครับ ได้นะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกท่านมี Section 1แล้ว นะครับ ตอนนี้ถ้าเรา Control Enter หรือเราพิมพ์งานไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็น Section 1 เสมอ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นไฟล์เดียวแหละนะครับ ไม่ได้เป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าผมอยากได้หน้า 2 เป็นแนวนอน สิ่งที่ทุกท่านต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้หน้าที่ 2 เป็น Section ที่ 2 นะครับ ผมจะพิมพ์หน้าที่ 1 ตรงนี้ก่อนว่าเอกสารแนวนอน Section 1 นะครับ ขยายฟอนต์นะครับ โทษทีเอกสารแนวตั้งครับโทษทีครับ Section 1 เนาะเพราะฉะนั้นมันจะ match กันเนาะ Section 1 ส่วนหน้าถัดไปนะครับ ผมอยากได้แนวนอน สิ่งที่ทุกท่านห้ามทำก็คือการใช้อย่างนี้ Enter หรือใช้ Control Enter ขึ้นหน้าใหม่ นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ให้ cursor อยู่ท้ายของตัว paragraph นั้น หรือบรรทัดสุดท้ายนะครับ จากนั้นให้ทุกท่านไปที่เมนู Layout ไปที่เมนู Break นะครับ นะครับ อันนี้ นะครับ ให้ไปที่เมนู Layout นะครับ ไปที่เมนู Break นะครับ แล้วก็ไปที่ Section Break นะครับ กดลงไป1ครั้งนะครับ ทุกท่านจะได้หน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ทุกท่านจะได้หน้าใหม่ขึ้นมา ให้สังเกตที่มุมล่างซ้ายสุด นะครับ มันคือ section ที่ 2 แล้วหรือยังนะครับ ถ้าใช่ section ที่ 2 แล้วนะครับ cursor คุณต้องอยู่หน้า 2 ด้วยนะครับ เป็น section 2 แล้ว ก็แสดงว่าคุณสามารถที่จะปรับแนวกระดาษได้ทันทีนะครับ สามารถที่จะกำหนด header footer ได้อย่างอิสระนะครับ ใส่เลขหน้าได้อย่างอิสระ ยกตัวอย่างเช่นให้เลข 1 ไปปรากฏที่หน้าที่ 2 เลข 1 ไม่ปรากฏในหน้านี้นะครับ เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ section ที่ 2 แล้ว ให้ทุกท่าน cursor อยู่บนหน้าที่2 section 2 นะครับ ผมก็จะพิมพ์เอกสารแนวนอน จากนั้นผมก็ไปที่ orientation นะครับ แล้วเลือกเป็น landscape นะครับ เราก็จะได้เอกสารแนวนอนขึ้นมานะครับ ซึ่งคือ section ที่ 2 นะครับจากนั้นถ้าตอนนี้เรานะครับ ผมพิมพ์งานนะครับ ผม insert table เข้ามานะครับ ก็จะเป็นแนวนอนเนาะนะครับ ถ้า Control Enter ไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นแนวนอนเสมอ แต่ผมบอกว่า Section 2 ผมต้องการแค่แนวนอนแผ่นเดียว ผมอยากกลับมาเป็นแนวตั้ง เช่นกันครับ ห้าม Control Enter ขึ้นเอง ให้คุณหาหน้าถัดไปที่เป็น Section ที่ 3 นะครับ ด้วยการไปที่เมนู Layout นะครับ ไปที่ Break ไปที่ Next Page นะครับ จากนั้นเอา cursor มาอยู่ที่หน้าที่ 3 Page 3 of 3 เป็น Section 3 ไหม ถ้าเป็น Section ที่ 3 ลองพิมพ์ข้อความเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ปรับแนวกระดาษให้เป็นแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เอกสารแนวตั้งหน้าที่ 1 เป็นแนวตั้ง หน้าที่ 2 เป็นแนวนอน หน้าที่ 3 เป็นแนวตั้ง เช่นกันครับ ถ้าได้แล้วผมรบกวนทุกท่านใส่เลขหน้าให้ผมนิดนึง เอาแค่เนี้ยสามหน้าก่อนครับ ใส่เลขหน้า ใส่เลขหน้า ใส่ยังไงครับ ไปที่เมนู insert เนาะ ไปที่ page number เลือกจะเป็นเพจอยู่ข้างบน header หรือถ้าเป็นข้างล่างเลือก bottom นะครับ ถ้าต้องการด้านข้างก็เลือก margin นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราผมจะเลือกไปที่ top นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แล้วเลือกเป็นแบบที่ 2 แบบตรงกลาง ผมคลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ ขออนุญาตขยายตัวเลขหน้าให้ใหญ่ขึ้นครับ อันนี้คือหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 เรียงตามปกติเลย เหมือนเอกสารทั่วๆไปนะครับ เหมือนเอกสารทั่วๆไปนะครับ อย่างที่ถามไว้ก่อนหน้านี้ครับ เลข 2 ถ้าเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ผมแปลงไฟล์นี้เป็นไฟล์ PDF เวลาเราอ่านเราอ่านแบบนี้แน่นอน ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นไฟล์นี้ นะครับ เจอแบบนี้แนวเป็นเอกสารแนวนอน แต่คุณมาตั้งเราอ่านได้ไหม เวลาอ่านเราอาจจะต้องหาเครื่องมือ rotate ถูกต้องไหมครับ หรืออาจจะต้องปริ้นออกมาเพื่ออ่านเนาะ ฉะนั้นถ้าเป็นดิจิตอลนะครับ ให้มันเป็นแนวนอนไปซะปกตินะครับ และเลขหน้าก็อยู่ตำแหน่งเดิม แต่ถ้าเราจำเป็นต้องเอาไฟล์นี้เข้าเล่มนะครับ เอาไฟล์นี้เข้าเล่มเลขหน้าควรจะอยู่ยังไงครับ ถ้าเรามองแบบตอนที่เราปริ้นออกมาเนาะ หน้านี้จะต้อง rotate ขึ้นไปทางนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปขึ้นยึดกับก่อนหน้านั้นว่าเลขหน้าคุณอยู่ตรง header หรืออยู่ footer นะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้เลขหน้าก่อนหน้าคืออยู่ footer นะครับ แต่ถ้าเลขหน้าอยู่ตรงนี้ เลขหน้าก่อนหน้าก็คืออยู่ header นะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้ก็คืออยู่บน header นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลบเลข 2 นี้ให้มันไปแสดงอยู่บนนี้แทนนะครับ ตอนนี้ผมลบได้ไหม ผมลบโปรแกรมมันจะหายหมดเลยถูกต้องไหมครับ ถ้าผมลบเลขนะครับ ก็จะหายหมดเลย ฉะนั้น เราลบได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ สิ่งที่ทุกท่านต้องทำต่อก็คือ การนำปุ่มเชื่อมโยงระหว่าง section แต่ละ section ออกจากกันนะครับ ปุ่มการเชื่อมโยงของ section ของ Word เขาจะใช้คำว่า same as previous นะครับคำสั่งเนี้ย same as previous นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันหายไป ถ้าหายไปเมื่อไหร่มันจะแยกอิสระออกจากกันนะครับ วิธีการเอาออกทำยังไงนะครับ ให้ทุกท่านคลิกไปที่ตัว header 2 นะครับ จากนั้นมันจะมีคำสั่ง header หรือเมนู header footer เพิ่มขึ้นมานะครับ เมนู header and footer นะครับ ให้ทุกท่านติ๊กลงไปนะครับที่ 2 แล้วกด link to previous คำสั่งจะหายไปเห็นไหมครับผมติ๊กกลับมาใหม่เนาะให้ทุกท่านโฟกัสที่ตำแหน่งนี้นะครับ กับอันนี้นะครับ ถ้าผมติ๊ก same as previous หายไปนะครับ เช่นกันครับ3เหมือนกันทำยังไงก็ได้ให้มันหายไปจาก 2 เพราะมันเชื่อมไปที่ก่อนหน้าใช่ไหมครับ ก็ติ๊กเช่นกันนะครับจากนั้นหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 จะอิสระออกจากกันและแค่ในส่วนของ header นะครับ แต่ในส่วนของ footer ยังมีคำสั่ง same as previous เชื่อมกันอยู่ ถ้าท่านต้องการตัดความสัมพันธ์หรือการเชื่อมต่อก็ต้องลบ same as previous หรือ link to previous ออกด้วยเช่นกัน อันนี้ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของท่านเองเนาะนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเอาคำว่า same as previous ออกได้แล้ว ตอนนี้ท่านสามารถลบเลข 2 ทิ้งได้ละ 3 หายไหมครับ 1 หายไหม ไม่หาย ผมลบ 1 3 หายไหม ไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะอิสระออกจากกันละ จากนั้นนะครับให้เราใส่เลขหน้าให้อยู่ด้านข้างตรงนี้ทำยังไงนะครับ วิธีการคือเหมือนเดิมครับ insert page number เลือก page margin ครับ อย่างที่บอกไว้ว่า page margin คือการแสดงเลขหน้าด้านข้างนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ last slide นะครับ ไปที่ insert นะครับ ไปที่ page number ไปที่ page margin นะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งนี้ มันจะอยู่กลางๆนะครับ เลื่อน scroll ลงมากลางๆนิดหนึ่งหรือเลือกรูปแบบอื่นตามที่ท่านต้องการได้เลยเนาะนะครับ ตัวอย่างคือผมจะเลือกตัวนี้ แล้วผมขออนุญาตขยายฟอนต์ให้นิดนึงนะครับผมอยากได้ฟอนต์ตัว 2 ตรงนี้นะครับ ถามว่าเมื่อเอาเข้าเล่มแล้วถูกต้องไหม ให้ทุกท่านลองจินตนาการดูเนาะ ผม rotate หน้าขึ้นไปแบบนี้ เวลาที่เราเอาเข้าเล่มนะครับ เลข2แสดงตะแคงไหม เลข2แสดงตะแคงเนาะ เพราะฉะนั้นเลข2จะต้องมีการหมุนนะครับ การหมุนนะครับ เราไม่สามารถหมุน text box ได้นะ text box มันจะหมุนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราหมุนนะครับ ให้เราไฮไลท์เลข2หรือเลขหน้าที่เราต้องการนะครับ จากนั้นให้ทุกท่านไปที่เมนู Shape Format นะครับ แล้วเลือก Text Direction นะครับ1ไฮไลท์เลข2เนาะ2ไปที่ Shape Format 3ไปที่ Text Direction 4เลือกรูปแบบ Rotate All Text 90 องศานะครับ ถ้าเป็นเลข Footer อาจจะต้องใช้คำสั่ง Rotate 270 องศาแทนนะครับ อันนี้ทันนะครับ จากนั้นเลขก็จะหมุนเข้ามาหาให้นะครับ พอดีผมใหญ่ไปเนาะนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์นะครับฉะนั้นเมื่อ rotate หน้านะครับ การแสดงผลของตัวเอกสารชิ้นนี้ rotate ขึ้นมาเป็นแนวตั้ง เมื่อเข้าเล่ม ก็เลขหน้าก็จะแสดงให้เหมือนกับอันนี้ เหมือนกับอันนี้นะครับ อันนี้กรณีที่เราปริ้นออกมาเป็นรูปเล่มเนาะนะครับ แต่ถ้าเราเป็นไฟล์ดิจิตอลเราไม่จำเป็นอะไรนะครับ ไฟล์ดิจิตอลเลขก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแสดงวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัว section เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่เลขหน้าของ header นะครับก็แบบนี้นะครับที่ถูกต้อง 1 2 3 ไม่มี shape format ไฮไลท์ก่อนนะครับ อย่าลืมไฮไลท์ คืออย่าลืมคลิกเข้าไปในกล่องเนี้ยครับ แล้วก็ไฮไลท์มันจะมีเมนู Shape Format ขึ้นให้นะครับ นะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมคลิกที่ header ก่อน นะครับ แล้วก็มาคลิกที่กล่องนี้เดี๋ยวจะมี Shape Format ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่คลิกอะไรเลย มันจะหายเมนูสังเกตเมนูข้างบนไหมครับ ไม่มีเนาะ แต่พอเราคลิกที่ header ก็จะมี header ขึ้นมาให้ นะครับ แต่พอเราคลิกไปที่กล่อง text box ที่เป็นเลข 2 ก็จะมี shape format ขึ้นมาให้อีก นะครับ โอเค ฉะนั้นนะครับก็ขออนุญาตไปที่ตัวอย่างถัดไปนะครับ ถ้าทุกท่านเข้าใจในส่วนของ section แล้วนะครับอย่างที่เรียนไว้ว่า section ไม่ได้จำเป็นจะต้องเอามาใช้กับตัวเอกสารแนวตั้งแนวนอนเสมอไป นะครับ จะใช้ก็เมื่อมีการควบคุมของการแสดงผลของ header การควบคุมเลขหน้านะครับ การควบคุม footer นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมเปรียบเสมือนตัวนี้เป็นหน้าปก มีคำนำมีสารบัญเป็น chapter 1 มีเนื้อหา chapter 2 chapter 3 บรรณานุกรม ภาคผนวด index ท้ายเล่ม นะครับ เราอยากจะรู้ว่า ต้องมีอย่างน้อยกี่ section นะครับ โดยให้มันแสดงเลขหน้าแค่บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 นะครับ ผมยกตัวอย่างจากอันนี้เนาะ เราจะต้องมีอย่างน้อย 3 section หมายความว่า section ที่ 1 ครับ เราจะไม่แสดงเลขหน้า ก็คือหน้าปกคำนำสารบัญตัวนี้ไม่แสดงเลขหน้า แต่พอไปที่เนื้อหาเราจะแสดงเลขหน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 เรียงมาเรื่อยๆถึงหน้า 7 นะครับ จากนั้นบรรณานุกรมเราก็จะไม่แสดงเลขหน้า เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเพิ่ม section ที่ใหม่ขึ้นมา อันนี้คือ section อย่างน้อย 3 section ถ้าผมต้องการ section แบบมากที่สุดเลย ใครสามารถตอบได้ไหมว่ามากที่สุดกี่ section คำตอบนะครับก็คือหน้าปก1 section คำนำ1 section สารบัญ1 section นะครับ บทที่ 1 1 section ได้ บทที่ 2 1 section บทที่ 3 1 section หรือจะรวมบทที่ 1 2 3 เป็นอีก1 section ก็ได้ นะครับ แล้วก็บรรณานุกรมเป็นอีก1 section ภาคผนวกเป็นอีก1 section เพราะฉะนั้นจะเป็น5 section ก็ได้8 section ก็ได้ แต่ถ้าสมมุติผมมีโจทย์ต่อมาครับว่าบทที่ 1 ไม่แสดงเลขหน้า หรือ chapter ตรง chapter 1 chapter 2 chapter 3 ไม่แสดงเลขหน้า section ต้องเพิ่มเติมไหมครับ โอเค เพิ่ม หมายความว่าตรงบทที่ 1 ก็คือเป็น1 section เลยครับ และหน้าที่ 2 ของบทที่ 1 ก็ให้เป็นอีก1 section นะครับ เช่นกันครับ บทที่ 2 ก็เป็นอีก1 section หน้าเนื้อหาของบทที่ 2 ก็เป็นอีก1 section เพื่อควบคุมเลขหน้า นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะในการทำเอกสารรูปเล่มทั้งหมดนะครับ ถ้ามีความจำเป็น แต่บางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้เนาะ เราอาจจะทำเป็นเอกสารงานวิจัยนะครับ อาจจะมีอยู่มา 10 หน้า 20 หน้าแค่นั้นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเอกสาร full paper ที่โชว์เมื่อกี้เนาะนะครับ มีลักษณะของ bookmark ให้นะครับ ทางด้านซ้ายเกิดจากการนำตัว abstract ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ มาใช้นะครับ ตัว background นะครับ เป็นหัวข้อย่อยของอันนี้ของ abstract นะครับ แล้วก็ main นะครับ เป็นระดับเดียวกับตัว abstract นะครับ ค่าเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้ก็คือ heading 1 นะครับ อันนี้คือ heading 2 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เห็นภาพไปก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการพิมพ์ทำอย่างไรนะครับ หรือตัวคอลัมน์นะครับทำอย่างไรนะครับ step ที่ 1 step ที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูในโจทย์ของเราก่อนละกันนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะให้ทุกท่านแบ่งเป็นคอลัมน์นะครับ แบบลักษณะเหมือนตัวนี้ ข้างบนเป็น paragraph นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น2คอลัมน์นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น1คอลัมน์ทำยังไงนะครับ รบกวนทุกท่านพิมพ์ตามนิดนึงนะครับ RAND วงเล็บเปิดพิมพ์1พิมพ์2ละกัน2 paragraph นะครับ พิมพ์2 paragraph เนาะดังนั้นก็พิมพ์ ไปที่ Layout นะครับ ปรับเป็น2คอลัมน์หรือจะคลิก more column ก็ได้ครับ มันก็จะมีรูปแบบให้เรามากขึ้น นะครับ หรือคุณต้องการปรับ3คอลัมน์4คอลัมน์5คอลัมน์ขึ้นอยู่กับเอกสารนะครับ แต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับขนาดกระดาษเนาะ นะครับ ถ้ากระดาษเรา A4 4คอลัมน์น่าจะไม่เหมาะ3คอลัมน์ก็น่าจะไม่เหมาะ มันจะดู เล็กไปนะครับ ฉะนั้นก็เลือกไปที่2คอลัมน์ แล้วจะมีเลือกรูปแบบให้แบบชิดซ้าย ทางด้านซ้ายเล็ก ให้ด้านซ้ายกว้างกว่าด้านขวา ด้านซ้ายเล็กกว่าด้านขวา อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยนะครับ ไปที่เมนู Layout เนอะไปที่เมนูคอลัมน์นะครับ ไปที่ More Column นะครับ ถ้าสมมุติเราเลือกแบบ left แล้วเราต้องการเส้นด้วยนะครับ สังเกตตรงนี้ นะครับ มันจะมีเส้นขีดกลางให้เราด้วย ถ้าเราเลือก line between นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการอย่างไรนะครับ ถ้าต้องการเส้นด้วยก็ติ๊กตรงนี้ลงไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนั้นเราพิมพ์ข้อความก่อน ผมเลือกไปที่ 4 แล้วกัน นะครับ แล้วผมก็มาไฮไลท์ คอลัมน์ 4 นะครับ แล้วก็ไปที่คอลัมน์ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ นะครับ ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงคอลัมน์ตรงไหนถ้าเกิดเราต้องการนะครับ ให้เราไฮไลท์ paragraph ที่เราต้องการเนาะ แล้วให้เราไปที่เมนู Layout นะครับ ไปที่เมนูคอลัมน์นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบคอลัมน์ที่เราต้องการ นะครับ ผมก็ขออนุญาตกลับมาเป็นที่ one column นะครับ มันก็จะไฮไลท์กลับมา เพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับ เราออกแบบแล้วกันเนาะ ให้รู้ว่ามันมีคำสั่งคอลัมน์นะครับ เราสามารถเบรกผ่านตัวลายคอลัมน์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันเนาะ อันนี้บางท่านอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับ อาจจะเป็นตัวยาวๆมาเลยก็ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ โอเคเนาะ ฉะนั้นตัวเอกสารแบบนี้นะครับ ถ้ากลับไปเป็น2คอลัมน์ คือเขาแบ่งซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ทุกท่านก็น่าจะทำงานได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับการใช้ฟอนต์ละกัน คำถามว่ายกเลิกการแบ่ง section ทำอย่างไรครับ โอเคครับ ผมย้อนกลับไปที่ section เนาะ ผมให้เห็นเนาะ อันนี้คือผมมี2 section นะครับ section 1 section 2 อันนี้1นะครับ อันนี้2 ถ้าเราต้องการลบกรณีที่เรามีแบบนี้ วิธีลบง่ายที่สุดเลยครับ ลบ นะครับ ถ้าข้อความหรือเรา insert กระดาษเปล่าๆขึ้นมาแล้ว เราลบได้ง่ายๆด้วยการ delete page ทิ้ง นะครับ แต่กรณีที่เรามีข้อความอยู่แล้ว แล้วเราต้องการลบ ให้ทุกท่านไปที่เมนู view นะครับ เลือก draft นะครับ สมมุติเรามีข้อความอยู่แล้ว แล้วเราต้องการลบ section นะครับ ให้เราไปที่เมนู view เลือก draft แล้วก็เอา cursor อยู่บน section break ตรงนี้ครับ แล้วกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด นะครับ แล้วก็กลับมาสู่ print layout ปกติ นะครับ section ก็จะหายไปนะครับ หลักการคล้ายๆกับการ back หน้าเพจกลับไปอะครับ หลักการคล้ายๆกับการ back หน้าเพจหรือลบเพจนะครับ